ในชีวิตเราจะต้องสูญเสียอยู่แล้ว แล้วแต่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย แต่พอณจุดที่มันวิกฤตอะมันนึกไม่ออกเลยค่ะพี่อ้อว่าหน้าตาสติคุณคือใคร
คือเรื่องสติมันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกอะค่ะ มันเหมือนกล้ามเนื้อค่ะ ต้อง ถ้าเราไม่ฝึกตั้งแต่วันเนี้ย มันไม่ทัน กลับมาตั้งหลักให้เร็ว
เรากลับมาเร็วยังไงได้คะ
พี่กลับมาหายใจก่อนเลย
อืม
คือการกลับมาหายใจคือการกลับมาอยู่กับตรงนี้ ฝึกภาวนาเพื่อการเยียวยาตัวเอง
ภาวนาเพื่อการเยียวยา
เยียวยาตัวเอง ในช่วงของการภาวนาค่ะ มันจะมีการบ่มเพาะคุณสมบัติ ห้า คุณสมบัติ สติ สัมปชัญญะ ความเมตตา ความกรุณา และความกล้าหาญ มนุษย์ทุกคนมีความรู้สึก
ใช่ค่ะ
และสำคัญทางพุทธเนี่ยให้รับรู้ความรู้สึกหรือสภาวะที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง สุขก็รู้ว่าสุข เศร้าก็รู้ว่าเศร้า
อืม
โกรธก็รู้ว่าโกรธ เมื่อเรารับรู้ เดี๋ยวสิ่งนั้นก็หายไป เวลาที่เราเจอทุกข์หนักเนาะ เจอการสูญเสียเนี่ย คำหนึ่งที่ให้บอกตัวเองเลยว่า this too shall pass เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันไม่มีทุกข์อะไรอยู่เราตลอดไป สุขอยู่เราตลอดไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับรายการทาสตื่นรู้นะคะ รายการที่จะมาเล่าเรื่องสาระดีๆเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมว ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ แต่ยังเป็นทุกๆเรื่องเกี่ยวกับพวกเขาเลย วันนี้ค่ะเราได้อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษอีกท่านหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือพี่อ้อ จริงๆพี่อ้อเนี่ยกับพี่ต้องรู้จักกันมานานแล้วค่ะ ก็คือเป็นแบบอาจารย์ที่สอนเรื่องไลฟ์โค้ชพี่ต้องมาเลยก่อนหน้านี้เนอะพี่อ้อเองก็เป็นทาง Executive Coach แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าสำหรับพี่ต้องนะ พี่ต้องจะเรียกว่าพี่อ้อเป็นคนช่วยดูแลความสัมพันธ์อ่า ทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ทำงาน ความสัมพันธ์ของแบบว่าส่วนตัวก็ได้และความสัมพันธ์ระหว่างเรากับหมาแมวก็ได้อ่ะ
ค่ะ
ทีเนี้ยวันเนี้ยค่ะจริงๆเป็น อี พี ที่อ่าอยากพูดคุย เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยค่ะพี่อ้อเราเลี้ยงน้องหมาน้องแมวกันแบบเป็นลูกเนาะ
ใช่
เยอะมาก ซึ่งก่อนหน้าเนี้ยต้องก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเอ๊ะจะจัดการยังไงถ้าวันหนึ่งลูกเราจะต้องกลับดาวไป แต่วันเนี้ยค่ะที่ชวนพี่อ้อมาคุยอ่ะอยากจะคุยในเรื่องของแบบว่าในแง่มุมในฐานะของเราหลายๆท่านที่อยู่ประเทศไทยก็เป็นชาวพุทธเนาะซึ่งต้องรู้สึกว่าเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนากับการดูแลตัวเองอ่ะมันมีทริคบางอย่างที่จะช่วยทำให้เราอ่ะมีสติกลับมาได้เร็ว
ค่ะ
ถ้าเผชิญกับเรื่องราวที่เราไม่คาดฝัน
อืม
ดังนั้นวันนี้เราจะมาลองถามพี่อ้อเลยค่ะว่าในแง่มุมของเชิงพุทธศาสนาเนี่ยค่ะถ้าวันนี้เราจะต้องสูญเสียน้องหมาน้องแมวที่รักเราจะดึงสติกลับมาให้เร็วได้อย่างไร
โอเค ก็คำถามของต้องที่ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของพี่เนาะ เออที่พี่ก็เจอการสูญเสียจริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนี่ย
อืมค่ะ
พี่เจอการสูญเสียมาหลายครั้ง
อืมกับน้องหมาน้องแมวหรือว่า
นะ อาจจะคนที่ที่เป็นที่รักของเรานะคะทั้งคุณแม่
หลายๆอย่าง อืมค่ะ
ทั้งคุณพ่อ
อืม
แล้วก็น้องไก่ย่าง นี่เอาน้องไก่ย่างมาด้วย น้องไก่ย่างจริงๆแล้วเราก็เลี้ยงเขาเหมือนลูกเนาะอย่างที่ต้องบอกคือเราเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเราไม่ได้เลี้ยงเขาเป็นแค่สัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งแต่เขาเหมือนลูกแล้วเราเป็นคนไม่มีลูกด้วย
ค่ะ อืม อืม
เราก็เลี้ยงเขาเป็นลูกเลยนะคะ
โอ้นี่เหมือนกันเลย อันนี้ก็ไม่มีลูกเหมือนกันใช่ค่ะ
เออเหมือนกันอันนี้ คือเราก็เป็นทาสหมาทาสแมวเหมือนกันเนาะแล้วพี่ก็เพิ่งสูญเสียน้องไก่ย่างไปก็ประมาณปีกว่าๆเสียวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์พอดีนี้ถ้ากลับไปที่คำถามของต้องเนาะถ้าเชื่อมโยงกับประสบการณ์พี่ว่าใช้หลักพุทธหรือแนวพุทธศาสนามาช่วยดูแลใจเราในวันที่เราสูญเสีย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
จริงๆแล้วการสูญเสียเนี่ยมันอาจจะเป็นการสูญเสียแบบจากเป็นก็ได้เนาะจากตายก็ได้
เออจริง ต้องเคยได้ยินว่าในชีวิตเราจะต้องสูญเสียอยู่แล้ว แล้วแต่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายแต่ทรมานทั้งคู่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วบางครั้งการสูญเสียมันเข้ามาเนี่ยบางทีเรามีเวลาที่เตรียมพร้อมนะมันก็จะช่วยเราในการที่เราปรับใจใจเราเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันแต่ในบางสถานการณ์เนี่ยเราอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่เราไม่คาดฝันเกิดขึ้นปุบปับ
อืม ปุบปับเนาะ อืม
อุบัติเหตุเอ่อหรือว่าน้องหลุดออกจากบ้านไปหรือว่าอย่างน้องไก่ย่างเนี่ยมีอาการแบบชักกลางดึกขึ้นมาเราก็ไม่คิดว่ามันจะรวดเร็วขนาดนี้มันก็มาแบบกระทันหัน
อ๋อ อืม ค่ะ
ตอนที่ประสบการณ์ตรงของพี่เหรอตอนนั้นอาจจะโชคดีพอดีช่วงหลังๆเนี่ยพี่มาศึกษาเรื่องพุทธศาสนาเนาะแล้วก็
อืม ค่ะ
ได้นำหลักธรรมเนี่ยแหละมามาใช้กับตัวเองมาขัดเกลาตัวเอง
อืม
รวมถึงมีครูบาอาจารย์เนาะแล้วก็มีกัลยาณมิตรอะค่ะ
ค่ะ
ที่ช่วยเกื้อกูลโอบอุ้มกัน
อืม
พอต้องถามเรื่องนี้สำคัญมากๆคือเรื่องของสติเราพูดเรื่องสติกันเยอะมากเนาะความรู้เนื้อรู้ตัวความรู้สึกตัวเออมันเกิดภาวะอะไรในใจเหรอมันภาวะเครียดภาวะโกรธมันมีความรู้สึกอะไรที่อยู่ภายในใจบ้าง
คือ คือเหมือนที่ต้องฟังคือคำว่าสติ
อืม
เอาจริงๆอะ พูดถึงหน้าตาสติ เราบางทีณโมเมนต์นั้นนะคะ เรานึกไม่ออก สติหน้าตาเป็นยังไง เพราะว่าเราอาจจะเคยเจอ หรือไม่เคยเจอ แต่พอ พอณจุดที่มันวิกฤตอะ มันนึกไม่ออกเลยค่ะพี่อ้อว่าหน้าตาสติคุณคือใคร
อืม อืม
เออ เขา เขาเป็นใครอะ เราจะเจอเขาได้ยังไงในภาวะนั้นน่ะ
อืม ถ้าคนฝึกเขาก็จะรู้ว่าสติเป็นยังไงแต่คนไม่เคยฝึกก็จะไม่รู้อะอย่างถามต้องตอนนี้ต้องนั่งอยู่ต้องรู้สึกตัวไหมต้องกำลังนั่งอยู่
ต้องรู้สึกว่าต้องนั่ง แล้วก็มีแอร์เย็น
อืม
กำลังพูดคุย กำลังทำพอดแคสต์อยู่
สัมผัสว่าก้นกำลังนั่งอยู่ที่เบาะเนาะสัมผัสถึงความเย็นที่มากระทบ
อา ค่ะ
รับรู้ว่าเรากำลังพูดคุยอยู่
อืม
อันนี้ก็คือความรู้เนื้อรู้ตัวค่ะหรือเวลาเราทานข้าวอย่างเงี้ยเราเคยรู้ไหมว่าเราทานข้าวเนี่ยเรากำลังทำอะไรเรากำลังเคี้ยวข้าวหรือในในหัวสมองหรือมันอยู่ในความคิดของเรา
อ๋อ
บางคนทานข้าวไปไม่รู้เลยหัวคิดไปเรื่องอื่นละไม่ได้มีความรู้สึกตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ
อืม ค่ะ ทีเนี้ยค่ะ มันจะมีปัญหานิดนึง คือว่า ณ โมเมนต์ที่เราเจอภาวะที่มันเข้าแทรกอะ อย่างเช่นสูญเสียกระทันหันหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่รู้จักสติ สติมันจะมาได้ยังไงคะ
สติมาไม่ทัน
ใช่
มันช็อกเนาะบางทีอาการที่มันช็อกสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยไม่ตั้งตัว
อืม อืม ค่ะ
คือเรื่องสติมันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกอะค่ะมันเหมือนกล้ามเนื้อค่ะต้องถ้าเราไม่ฝึกตั้งแต่วันนี้มันไม่ทันแน่นอน
อ๋อ
ไม่งั้นครูบาอาจารย์จะสอนเหรอ เอามาฝึกว่ายน้ำเอาตอนหลังมันฝึกไม่ทันแล้วค่ะ
อา อันนี้เป็น เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยนะคะว่า บางคนจะบอกว่า ฉัน ตอนที่ฉันเสียลูก ฉันจะต้องตัดสินใจอะไรที่มันกะทันหันเนาะ หรืออย่างที่บอกขออนุญาตนะคะ ที่ไก่ย่างชัก อย่างเงี้ย ถ้า ถ้าโมเมนต์นั้นเราไม่เคยฝึกมาก่อนเลยอะ บางทีเราอาจจะแบบว่าสติ ที่บอกเลยว่าสติแตก
สติแตก สติแตก ลูกฉันเป็นอะไร ลูกฉันเป็นอะไร
เออๆอย่างงั้นน่ะค่ะได้
เออ
ดังนั้นก็วันนี้ขออนุญาตปักไว้ หนึ่ง เรื่องก่อนนะ ก่อนจะไปต่อคือสติเป็นเรื่องที่ต้องฝึก มันไม่ได้ เกิด ขึ้นเองโดยตามธรรมชาติ ใช่ไหมคะ โอเค ๆ แล้วถ้าสมมุติว่าวันเนี้ยที่เราบอกว่า เอ๊ะ เราจะเจริญสติกลับมาได้อย่างไร เราฝึกแล้ว มันมีอะไรอีกไหมคะพี่อ้อ
มันมีอะไรอีกที่จะช่วยทำให้เราประคองใจเราได้
ใช่ ใช่
คืออาการที่มันเกิดขึ้นนะ จริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาตินะ ถามว่าคนที่ฝึกน่ะ พี่ก็ยังอยู่ในเส้นทางเนาะ พี่ก็ยังไม่ได้มีสติตลอดเวลานะ รู้ตัวบ้าง ไม่รู้ตัวบ้าง แต่อย่างน้อยเราอยู่ในเส้นทางค่ะต้อง สุดท้ายเราก็ต้องพยายามกลับมารู้ตัว
อืม
ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไร
อืม
เรากำลังรู้สึกอะไร แต่ตอนไก่ย่างเกิดอาการถามว่าพี่ตกใจนะ
อืม
พี่ช็อกตกใจ นอนอยู่กำลังนอนหลับสบายอย่างเงี้ย อยู่ดีลูกชักกลางดึกเงี้ย
อืม
ชักทั้งตัวเนาะ ถามว่าคนเป็นพ่อแม่หมาอย่างเราอะ
อืม
เจอลูกในสภาพนั้นน่ะ
อืม
มันก็ต้องตกใจทุกคนแหละ
อืม
ตกใจเราก็รู้ว่าตกใจ แต่ตกใจแล้วเราต้องรีบกลับมาตั้งหลักให้ทันว่า
อืม
เมื่อเห็นสภาพลูกเป็นอย่างนี้แล้ว มันคือความจริงที่เกิดขึ้น แล้วเราจะทำอะไร action อะ next step เราจะทำอะไร
อืม
พี่ก็เลยตัดสินใจพาน้องไปหาหมอเลย
อืม
และในระหว่างทางน้องก็ยังชักอยู่นะ
ค่ะ
เออ พี่ก็พยายามแบบ calm down เขา เออ แม่อยู่ตรงนี้นะ ไม่เป็นไรนะ แม่อยู่ตรงนี้ เราจะไปหาหมอนะลูก ถามว่าในใจพี่สั่นไหวมาก ไม่ใช่ไม่สั่นไหว แต่พยายามกลับ
อืม
กลับมาตั้งหลักให้เร็ว
อื
มันต้องกลับมาตั้งหลักให้เร็ว
ม ไอ้คำว่าตั้งหลักให้เร็วอะค่ะ เวลาตอนนั้นต้องสงสัยมากเลยค่ะพี่อ้อ มันเป็นช่วงเวลาเหมือนแบบ เหมือนเสี้ยววิอะ มันเหมือนฟ้าผ่า มัน มันแวบเดียวอะ เรากลับมาเร็วยังไงได้คะ
คือแต่ละคนอาจจะมีวิธีไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
แต่อย่างของพี่ที่พี่ใช้เนี่ย คือไม่รู้วิธีอะไรพี่กลับมาหายใจก่อนเลย
อืม
สัก สองสาม ครั้ง แล้วเราก็สัมผัสใจเราตอนนี้มันเป็นไง หัวใจเต้นแรงมากเลย เราก็กลับมาหายใจก่อน
อืม
คือการกลับมาหายใจคือการกลับมาอยู่กับตรงนี้ เออ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวที่พี่ใช้กลับมาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
หรือบางคนเขาอาจจะใช้การสัมผัส
อ้อ
ให้รู้ตัวว่าตอนเนี้ยให้กลับมาอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ ไม่ให้มันเตลิดออกไปตรงอื่น
ให้มันเตลิดออกไป เออ
โอเค
เพราะไม่อย่างนั้นความคิดเรามันจะไป เฮ้ย ไม่งั้นลูกฉันจะนี่ไหม เออ มันจะเกิดอะไรขึ้น ลูกฉันจะตายไหม
ๆอืม
เอ๊ะ มันจะเป็นคือมันจะฟุ้ง มันจะแบบ อย่างที่บอกสติแตกอะ
อืม
มันจะไปไวมาก
เข้าใจค่ะ แล้วอันนี้ต้องขออนุญาตพี่อ้อนะคะ เผอิญว่าเราเองก็ได้ทราบเรื่องน้องไก่ย่างมา ณ โมเมนต์ที่เราจะต้องตัดสินใจ ให้เขาจากไปเนาะ เท่า เท่าที่ทราบคือน้องต้องการุณยฆาต เพราะว่าด้วย ด้วยภาวะที่เขาเป็นถูกไหมคะ
อือฮึ
ณ ตอนนั้นนะคะ เรา เราใช้วิธีการอะไรในเชิงแบบพุทธศาสตร์ที่ว่า หนึ่งนะ เหมือนฉันกำลังจะ
สูญเสีย
สูญเสียและฉันกำลังออกคำสั่งด้วยอะ เพื่อให้ลูกฉันกลับดาว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะ
มันเป็นเรื่องยากแล้วมันเป็นเรื่องที่มันทรมานใจคนเป็นพ่อแม่หมามาก
ค่ะ อืม
แต่ก็ต้องบอกว่าพี่ก็ต้องขอบคุณเนาะ ขอบคุณที่ช่วงจังหวะเวลานั้นน่ะพี่อยู่ในสังฆะอยู่กับครูบาอาจารย์ อยู่กับกัลยาณมิตรทางธรรม พอดีพี่
อืม
พี่อยู่ในหลักสูตรของมหาจุฬาเนาะนะคะ แล้วก็เรียนรู้เรื่องธรรมะ แล้วก็เราก็อยู่ในเส้นทางในการปฏิบัติอะค่ะก็ได้ปรึกษาครูบาอาจารย์ด้วยเนาะปรึกษาครูบาอาจารย์
อืม ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้พี่อ้อมีการภาวนา ฝึกภาวนาเพื่อการเยียวยาตัวเอง
โอ
เหมื้ อนก่อนที่ไก่ย่างจะเสียเนี่ย ตอนนั้นเขาอายุมากแล้วล่ะ หนึ่งปี
อืม
พี่จำได้เลยหนึ่งปี แล้วช่วงนั้นน่ะพี่ต้องทำการบ้านส่งพระอาจารย์
อืม
ก็คือการทำภาวนา เมตตาภาวนา แล้วมันจะมี part หนึ่งที่เป็นการภาวนาเพื่อการเยียวยา
ภาวนาเพื่อการเยียวยา
เยียวยาตัวเอง
โอ้ น่าสนใจมากอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
กับพระอาจารย์โชติ ขออนุญาตออกชื่อพระอาจารย์
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นน่ะมันมีข่าวน้องคนหนึ่งที่น้องหมาเขาเสียกระทันหัน ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มันก็จึ๊กเข้ามาในใจเรา เออ แล้วเราก็เห็นว่าลูกเราเนี่ยเขาแก่มากแล้วนะ ตอนนั้นอยู่หัวหินเลย พาเขาไปเที่ยวหัวหิน
อืม
ลูกเราแก่มากเลย แล้วมันก็รู้สึกสั่นไหวในใจมากเลยนะ ณ ตอนนั้น ก็เลยอะ อยากนอนภาวนาดีกว่า
อืม อืม
นอนภาวนาแล้วเอาเรื่องของไก่ย่างเนี่ยแหละ เออ ถ้าวันหนึ่งอะน้องไม่อยู่กับเราจริงๆอะ
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ มันเป็นการภาวนา ก็คือการเหมือน อันนี้ต้องไม่รู้นะ คือต้องเป็นคนที่แบบห่าง ห่างทางธรรมพอสมควรเลยค่ะ การภาวนาก็คือเหมือนกับการจำลองสถานการณ์
ใช่ มันเหมือนการเตรียมพร้อม
ว่า ว่า ณ ถึงวันนั้นมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
วันที่น้องไม่อยู่ ข้างในเราจะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ในช่วงของการภาวนาค่ะ
อืม
มันจะมีการบ่มเพาะคุณสมบัติ ห้า คุณสมบัติ อืมสติ
ค่ะ
สัมปชัญญะ ความเมตตา ความกรุณา และความกล้าหาญ
อืม
อืม ซึ่งอันนั้นมันเหมือนกับพอเราเข้าไปอยู่ในคลื่นสมองที่มันสงบมากค่ะตอง
ค่ะ
มันจะทำให้เราเข้าไปสำรวจภาวะในใจเรา แล้วเรารู้ว่า เออ ณ ตอนนั้นมันเกิดความรู้สึกอะไร พี่จำได้ว่าตอนนั้นพี่น้ำตาไหลแบบพรั่งพรูมาก
อ้อ อืม
แล้วก็ดึงคุณสมบัติเรื่องของความเมตตา เรื่องของความกล้าหาญเข้ามาดูแลจิตใจเรา
อืม
ซึ่งถ้าคุยกระบวนการมันอาจจะยาวเนาะเดี๋ยวคุยกันนอกรอบ
อุ๊ยมันดีมากเลยอะ คืออันเนี้ยจะบอกเลยว่าถ้าฟังแล้วอะ เอาตรงๆมันเป็นศาสตร์ที่ต้องอะรู้สึกว่าดีจัง แล้วพอยิ่งฟังคุณสมบัติก็รู้สึกว่ามันมีอยู่ในตัวเรานะ
ใช่
ดังนั้น เอ๊ะ เราน่าจะใช้มันในตอนที่มันเกิดวิกฤตได้นี่นา
ใช่ค่ะ
แต่เราไม่เคยนึกถึงเลยค่ะพี่อ้อ
ใช้ได้ทุกเรื่องค่ะ
เออ
เมื่อไหร่ที่เรามีก้อนทุกข์บางอย่างอะ เราใช้เนี่ยกระบวนการทำเมตตาภาวนาการเยียวยาตัวเองเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลจิตใจเราได้ตลอดเวลาเลย
อืม ดีจัง
จะต้องบอกว่าเหตุการณ์นั้นน่ะมันช่วยพี่เหมือนเราเตรียมพร้อมอะ
อืม ค่ะ
เตรียมพร้อมในวันที่เราต้องสูญเสีย
อืม
พี่รู้เลยว่าในวันที่น้องไก่ย่างเสีย จิตใจเรามันเศร้านะ แต่มันไม่ได้ดิ่งดาว
อ๋อ ใช่ เพราะว่าปัญหาของปัจจุบันเนี้ยค่ะ ที่เราเจออะ โดยที่ว่าพอเราเลี้ยงหมาเป็นลูกเยอะ Pet Parents ที่โตมาก แล้วก็หลาย ๆ ครอบครัวจะเป็นเหมือนเรา สอง คน คือไม่มีลูกมนุษย์อะค่ะ แต่ว่า
ใช่มีลูก
เลี้ยงลูก เออ เลี้ยงลูกเป็นสี่ขา
สี่ขา
ทีนี้พอ พอเรา bonding เรา เราผูกพันกันเยอะ ณ จุดที่เขาจากเนี่ยเราทำใจไม่ได้ บางคนแบบ depressed ไปเลย
ใช่ๆเป็น
แล้วก็พยายามถามคำถามหรือคุยกับตัวเอง แต่มันไม่มีหลักยึด
อืม
วันเนี้ยที่ต้องแบบ เออ ชวนคุย เพราะว่าต้องอยากได้หลักยึดทางพุทธศาสตร์ แต่พอต้องได้ยินแล้ว เออว่ะ อันนี้เจ๋งอะ อันนี้ฝากไว้เดี๋ยวเราจะต้องมา
ใช่
<chuckles> เราจะต้องมาคุยเรื่องภาวนากันต่อ อยากมากเลย <chuckles>
แล้วอย่างที่ต้องถามคำถามพี่อะพี่ยังจำได้วันที่พี่ต้องตัดสินใจเนาะ
ค่ะ อืม
คือมัน มันเกิดการใคร่ครวญ อืม ถ้าภาษาพุทธก็เรียกว่าโยนิโสนะ
อืม
โยนิโสมนสิการ คือการไตร่ตรองใคร่ครวญข้อมูลข้อเท็จจริง ปรึกษาคุณหมอ ประเมินสถานการณ์ทุกอย่างด้วยสตินะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ด้วยความฟูมฟาย ด้วยความซึมเศร้า
อืม
ด้วยสติเราใคร่ครวญทุกอย่างแล้วอะ แล้วลูกเราอยู่ในสภาพที่สอดท่อปัสสาวะแล้ว สอดท่อหายใจแล้ว แล้วน้องยังมีอาการชักอยู่เป็นระยะ
อืม อืม
นะ ซึ่งทุกครั้งที่เขาชัก คือข้างในเขาเจ็บเขาทรมาน
อืม
แล้วสำคัญที่สุดคือ mindset ตอนนั้นมองว่า พี่ว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ความตั้งใจ เรามีความตั้งใจดี
อืม
เรารู้สึกว่าเราอยากให้ลูกเราอะเป็นอิสระ
อืม
ต้องการมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกเรา
ไม่รู้ถามคำถามนี้ได้เปล่า แต่ว่าอยากรู้จริง ๆ อะ ณ โมเมนต์ที่ต้องตัดสินใจ Put to sleep เขา มันมีความรู้สึกคำว่าบาปขึ้นมาไหมคะ?
ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้คิดว่าพี่รู้สึก ตอนนั้นเข้ากลุ่มกับครูบาอาจารย์กับเพื่อนเนี่ย
อืม
มันมีความรู้สึกผิดเล็กๆขึ้นมา
อืม
เออ มีความรู้สึกผิดเล็กๆขึ้นมา แต่ในช่วงโมเมนต์นั้นน่ะ มันเหมือนกับพอเรากลับมามีสติจริงๆแล้วอะ ความรู้สึกนั้นมันหายไปค่ะ แล้วพี่ก็ดึงคุณสมบัติความกล้าหาญของพี่ออกมา
อืม
ต้องไหมว่าวันที่พี่ต้องตัดสินใจบอกหมออะ
อืม
พี่ไปทำสมาธิก่อน
อา
พี่ไปทำสมาธิเพื่อพี่ต้องการที่จะดูแลสภาวะใจให้เราเป็นปกติมากที่สุด
ค่ะ
และเรารู้สึกว่าเราอยากจะส่งเขา
อืม
ด้วยความรักด้วยพลังของกุศล
อืม
พลังงานดีๆให้กับเขา
อืม ค่ะ
มันก็เลยไม่ได้รู้สึกตรงนั้น แล้วการจากไปของเขา เขาจากไปในอ้อมอกเรา
โอ้
แล้วพี่ก็บอกเขาบอกว่าเนี่ยไม่ว่าหนูจะไปอยู่ที่ไหนนะ ขอให้หนูรับรู้ว่าความรักของพ่อแม่จะอยู่กับหนูตลอดไปนะลูก
โอ้ดีจัง
มือพี่เนี่ยจับที่หัวใจน้องแฟนพี่กับพี่โอบกอดเขาไว้เพราะเขาไม่รู้ตัว
อืม ค่ะ
แล้วพี่ก็ calm down เนาะตั้งสติ หัวใจเขาเต้นอยู่ที่ฝ่ามือพี่เลยนะเต้นตุบตุบตุบ
อืม ค่ะ
แล้วพี่ก็บอกหมอ หัวใจเขาอะหยุดเต้นไปกับมือของพี่เลย
อืม <chuckles> ฉันจะทนไม่ได้แล้ว
ถามว่ารู้สึกไหมคนเป็นแม่เรารู้สึกต้อง
<chuckles> เออ ค่ะ เออ
รู้สึก
เข้าใจจริงๆ
ร้องไห้เลย
อืม ๆ เข้าใจ
แต่เรารู้ว่าเราทำเพื่ออะไร
อืม
แต่หลายครั้งที่ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์เนาะโอ้ไม่ได้ทำทุกอย่าง ยื้อทุกอย่าง
อืม
แต่เขาต้องการหรือเปล่า เราทำเพื่อเขาหรือทำเพื่อตัวเองกันแน่ อันนี้ต้องถามตัวเองด้วยนะ
เข้าใจเลยค่ะ
เราทำเพราะเราไม่อยากสูญเสียหรือเปล่า
อืม
หรือเราทำเพื่อเขา
อืม
ถามคำถามนี้ให้กับตัวเองเนี่ยเราทำเพื่อใคร โดยที่เราไม่รู้ตัวในความปรารถนาดีความคาดหวังของเราอะ
อืม
ทำทุกอย่าง แต่เขาต้องการหรือเปล่า ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์เลี้ยงนะ
อืม ๆ ๆเข้าใจแล้ว
อืม บางคนทำเพื่อชดเชยบางอย่างทำเพราะมันมันมัน
อยากตอบแทน
อืมอะไรบางอย่างหรือเปล่า
อะไร อืม เข้าใจอะค่ะ ผมเป็นอะไรที่แบบมัน มัน มันเป็นความรู้สึกปน ๆ ค่ะพี่อ้อ ก็คือเหมือนสะเทือนใจด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าเหมือนเรา เราจะแบบว่า collapse
อืม
แบบพังทลายลงไปอะ ซึ่งอันเนี้ยต้องมองว่าถ้าใครได้รู้เคล็ดลับแบบนี้นะ น่าจะช่วยประคับประคองตัวเองได้ดีมากๆเลย ทีนี้พอหลังจากที่น้องจากไปแล้วอะค่ะ อืม อยู่ยังไงคะ? <laughs>
โอ้ มัน
อยู่ยังไง มีหลักการอะไรทางพุทธศาสตร์ให้เราแบบโอเค
อยู่
เมื่อกี้ต้องได้ภาวนาแล้ว แต่ว่าตอนจากเนี่ยมันไม่เหมือนตอนนั้นนะ
โอ้ไม่ง่าย
เออ ค่ะ
คือคนทั่วไปจะมองว่าเอ้ยพี่น่าจะอาการหนักเนาะคนเป็นแม่นะว่าอาการหนัก
อืม
แต่คนที่อาการหนักคือใครรู้ไหม
คุณพ่อ
คุณพ่ออาการหนักมาก
อืม
เราไม่เคยเห็นภาวะที่เขามีความเศร้าถาโถมขนาดนี้นะ คือร้องไห้โฮ ผู้ชายแมนๆเนี่ยนะ ไปใส่บาตรให้ลูกก็ร้องไห้โฮ
อืม
คือบางทีบางทีการสูญเสียค่ะ มันไม่ใช่การสูญเสียสัตว์เลี้ยงหรือตัวบุคคลนะ บางทีมันคือการสูญเสียบทบาทบางอย่างด้วยนะ
อา เราเคยทำตรงเนี้ยทุกวัน
เออ บทบาทของพ่ออะ
มาไม่ได้ทำแล้ว
ฉันดูแล ฉันต้องพาเขาไปเดินทุกวัน ฉันต้องทำนู่นทำนี่เขา ฉันไม่ได้ทำแล้ว แล้ว for what อยู่เพื่ออะไร
อืม
มันถาโถมมากนะ
อืม ค่ะ
เออ แต่กลับกลายเป็นพี่เนี่ย คือถามว่าเศร้า เศร้าค่ะ แต่ไม่ไม่ได้อ่อนไหวขนาดนั้น อาจจะด้วยการเตรียมความพร้อมระดับหนึ่ง
อืม
แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ทำได้คืออยู่กับปัจจุบันจริง ๆ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ มีอะไรต้องทำก็ทำไป แต่ถามว่าพอไม่ทำมันก็กลับมาคิดนะ
อืม
กลับมาร้องไห้มานอนกอดลูกมาดม
อืม
ปลอกคอลูก ร้องไห้กันอยู่บนเตียงอย่างเงี้ยมันก็มีค่ะ
จริงๆมัน มันเหมือนกับตอนก่อนที่เราจะต้องเจอวิกฤต
เออ
คือเรื่องของสติมันต้องกลับมา
อือฮึอือฮึ
ถูกไหมคะ จริงๆสติมันอยู่กับเราทุกที่เลยเนาะ
ถูกต้อง คือมันมีหน้าที่อะไรต้องไปทำก็ไปทำ ล้างจานก็ล้างไป ก็จดจ่ออยู่กับการล้างจาน
อื
จะต้องทำงาน จะต้องประชุม ก็อยู่กับตรงนั้นนะคะ
อืม
แต่พอเราไม่อยู่ตรงนั้น เราก็อาจจะเศร้าอีก ก็ it's okay นะสำคัญคือรู้สึกก็อนุญาตให้ตัวเองรู้สึก
เออ ที่คำเนี้ยสำคัญมากเลยอะ เพราะว่าบางทีเราจะชอบแบบรู้สึกไม่ได้มันผิด
อืม
ฟีล ฟีลลิงว่าแบบ
โอ้ย คุณต้อง strong สิ
เออใช่ค่ะ
คุณต้องก้าวข้ามให้ได้สิ
อืม
เออ อันเนี้ยมันเป็นคำที่คนมักจะ เฮ้ย คุณต้อง strong คุณก็ก้าวข้ามมันได้สิ เนี่ยศึกษานู่นนี่มา
อ๋อใช่
ตั้งเยอะ
ไอ้คำนี้ <chuckles> เรียนมาตั้งเยอะ
เออแต่เราคือมนุษย์หรือเปล่า มนุษย์ทุกคนมีความรู้สึก
ใช่ค่ะ
นั้นสำคัญทางพุทธเนี่ย อาจจะคล้ายหลายศาสตร์ทางพุทธเขาจะพูดเสมอว่าให้รับรู้ความรู้สึกหรือสภาวะที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง
อืม ค่ะ
สุขก็รู้ว่าสุข เศร้าก็รู้ว่าเศร้า
อืม
โกรธก็รู้ว่าโกรธ เมื่อเรารับรู้
อืม
เดี๋ยวสิ่งนั้นก็หายไป มันไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นตลอดไป
เหมือนฟีลไอ้นี่เลยอะ ต้องรู้เลยนะ อันนี้ต้องไม่รู้เปรียบเทียบถูกเปล่า คือต้อง อะ อย่างที่บอกค่ะ หลาย ๆ คนที่ดูในที่นี้น่าจะคล้าย ๆ กับต้อง คือห่างเรื่องทางพุทธศาสนา อยู่ในโลกของแบบการทำงาน อยู่ในโลกของความ
อืม วิ่งตามหาเป้าหมายความสำเร็จนู่นนี่นั่น
ถูก ไอ้โอ้โฮ อันนั้นน่ะถนัดมากเลย
เร็วใช้ชีวิตเร็วตลอดเวลา
แต่พอให้กลับมาคุยกับตัวเองไง ให้มา connect กับอย่างเมื่อกี้ภาวนาเป็นสิ่งยี่แรก เหรอ มีเรื่องนี้บนโลกด้วยอะ
อืม
คือแล้ว แล้วมันดูดีอะจังเลยอะ อยากรู้อะ เออ ต้อง ต้องก็สัมผัสได้ค่ะว่าจริง ๆ แล้วอะ เรื่องราวเหล่าเนี้ยมัน มันเป็นเรื่องปกติเนาะ
อืม
แต่ว่าเราอาจจะไม่เคยตระหนักมาก่อนว่ามันจำเป็นในการที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุข
ค่ะ อืม เติมอีกอย่างที่ต้องถามพี่ว่า เอ๊ะ จะดูแลใจตัวเองยังไง หลังจากที่น้องสูญเสีย
ค่ะ
มันมีคำครูบาอาจารย์หลวงพ่อปราโมทย์ท่านก็พูดไว้นะ
ค่ะ
เวลาที่เราเจอทุกข์หนักเนาะ เจอการสูญเสียเนี่ย คำหนึ่งที่ให้บอกตัวเองเลยว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อา
This too shall pass เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มันไม่มีทุกข์อะไรอยู่เราตลอดไป สุขอยู่เราตลอดไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อืม จริงค่ะ
แล้วตอนนี้พี่ก็ผ่านมาปี ปีครึ่งละ
อืม
การสูญเสียที่แบบมากมาย ก็สูญเสียมาหมดละ ในวันที่เราไม่คิดว่าเราจะผ่านมันมาได้
อืม
เราก็มาอยู่ตรงนี้
มันเป็นกฎของเวลานะคะพี่อ้อเนาะ
มัน มันเป็นความจริงของโลกเนี้ยค่ะ
อืม อืม
keyword อีกอันที่สำคัญคือการยอมรับ เมื่อไหร่ที่เราทำอะไรที่มันต่อต้านกับความเป็นจริงนั่นแหละ เราจะมีความทุกข์
อืม
ต้องให้เขาอยู่กับเราตลอดไป
ไม่มีเนาะ มันไม่มีทาง
วันหนึ่งเราก็ต้องไป
เข้าใจ
ถูกไหมคะ ทุกคนก็มีวาระเวลาของตัวเอง
อืม
ถูกไหม เออ
โอ้ ดีจังเลย อยากจะให้พี่อ้อฝากตอนท้ายหน่อยค่ะ สำหรับคนที่ต้องมองว่าหลาย ๆ คนที่เขาเรียกว่าตระหนักรู้ แล้วก็ได้ศึกษาเรื่องราวเหล่านี้มา ต้องใช้คำนี้นะ คนเหล่านั้นเขามีบุญ สำหรับต้องที่ หรือว่าหลาย ๆ คนดูอยู่อาจจะห่าง ต้องชอบใช้คำว่านี้ห่างพระ ห่างพุทธศาสตร์ อยากจะให้พี่อ้อแบบว่า ฝากสุดท้ายแล้วกันสำหรับคนอย่างพวกเราที่เป็นพ่อหมาแม่หมาด้วยกัน
อืม
แต่อยากจะได้หลักการดีๆแบบเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ทั้งก่อน ก่อนที่จะเริ่มเลี้ยง เลี้ยงเขามา ช่วงระยะเวลาจะผ่านพ้นช่วงที่เขาจะต้องจาก และช่วงย้ายเขากลับดาวไปแล้ว เอาแบบรวมๆให้ต้องหน่อยว่าทำยังไงได้บ้าง
ถ้าพูดถึงก่อนเนาะ ก่อนในวันที่เขายังมีชีวิตอยู่ค่ะ พี่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าการที่เราได้ใช้เวลากับเขาอะค่ะ ในทรัพยากรที่เรามีเนาะ เออ การที่ใช้เวลากับเขาอย่างมีคุณค่า ให้ความรักความเอาใจใส่เขาในแบบที่เราทำได้อย่างดีที่สุดในช่วงทุกโมเมนต์น่ะ ก็ดีที่สุดแล้ว
อืม
นะคะ ในวันที่เขาจะสูญเสียเนี่ย ทำอะไรก็ได้ค่ะที่สบายใจ พี่นี่ทำทุกอย่างนะ ให้เขาทำสังฆทาน เปิดธรรมะให้ฟัง ใช้คำพูด ส่งพลังงานดีๆให้กับเขาอะค่ะ
อืม
สัตว์เลี้ยงเนี่ยเขามีความสามารถพิเศษเนาะที่เขาจะรับรู้พลังงานของเราได้
ค่ะ
เนาะ ถ้าเรามีพลังงานที่มีแต่ความทุกข์ความเศร้าโศก ลองคิดดูว่าในภาวะที่เขาป่วยอย่างนั้นนะ แล้วเขารับพลังงานจากเราไป
อืม อืม
มันจะเป็นยังไง
อืม
ส่งพลังงานความรัก ความเมตตา ความปรารถนาดี อยากให้เขาเป็นสุข
อืม
ให้มากที่สุด
อืม
เนาะ
ค่ะ
แล้วช่วงหลังจากนั้นเนี่ยคือการดูแลตัวเองเลย
อืม
แค่อนุญาตยอมรับความรู้สึกสภาวะ ความเศร้า ความเสียใจที่มันเกิดขึ้น
อืม
คีย์คือรับรู้ตามความเป็นจริง
อืม
และอยู่กับปัจจุบัน
อืม
นะ หรือบางคนอาจจะมีเทคนิคไม่เหมือนกัน บางคนพยายามเปลี่ยนโฟกัสไปทำอย่างอื่น แฟนพี่นี่คือจัดบ้านทำนู่นทำนี่ เพื่อไม่อยากไปจมอยู่ความรู้สึกนั้นนะคะ
ค่ะ
เออ เปลี่ยนกิจกรรม ปรับกิจกรรม แล้วค่อยๆให้เวลาตัวเอง ยังไม่ต้องรีบก้าวข้าม มันต้องก้าวข้ามไม่ต้องรีบค่ะ
อืม อืม
เรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล บางคนใช้เวลานาน
อืม
บางคนใช้เวลาสั้น ก็ใจดีกับตัวเองเยอะๆ
โอ้
หรือหากลุ่ม หากลุ่มนะ
ค่ะ
กลุ่ม Pawdy กลุ่มที่ ที่มีพื้นที่ให้เราได้พูดได้แบ่งปันได้แชร์ประสบการณ์กัน
ค่ะ
ก็จะช่วยได้ค่ะ
อืม ถือได้ว่าเป็น อี พี ที่แบบว่าเติมเต็มมากเลย แล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าเรื่องพุทธศาสนากับการดูแลจิตใจเป็นเรื่องที่ง่ายจังเลย
อืม
ตอนแรกนึกว่าอยู่ไกล <laughs> นึกว่ายากจะเข้าถึง แต่พี่อ้อเล่าให้ฟังแล้ว โอ้ มันเป็นธรรมชาติและธรรมดาของชีวิตเนาะ ก็เอาเป็นว่าใครมีเรื่องราวคล้ายๆกันแบ่งปันได้นะ แบ่งปันในคอมเมนต์ได้ แล้วก็ถ้าใครชอบ เอ่อ เขาเรียกว่าข้อมูลนะคะ หรือว่าความรู้ดีๆ แล้วก็เรื่องราวที่ฮีลใจดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ทาสตื่นรู้ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลย สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ เออ
ต้องขออนุญาตพอดแป๊บนึงนะคะ เอ่อ ตัวเองเสียงกระดิ่งเข้าไหม มันโอเคไหม
พี่ว่าเอาน้องไปวางตรงนู้นดีกว่าไหม
หรือว่าน้อง น้องวาง
เออวางดีกว่าไหม
ตรงนี้ไหมคะ ได้ขออนุญาตนะคะ
วางตรงนี้แหละ
แต่ยังอยู่นี่ก่อนนะลูก
เออ